ปุ๊บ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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ผม DEWMEW ครับ วันนี้อยู่ในเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์นะครับผมเฮ้ย มา ผมได้เซิร์ฟเล่นจริงๆจังๆละ ผมอยู่หอแก้วเจ็ดสมบัติหนึ่ง นะครับผม แล้วก็อยู่สำนักตัวเองเนี่ยแหละ หาคนเข้าสำนักเขาตอนนี้ ขาดคนเป็นอย่างสูง ขาดเยอะ ขาดมากๆ ขาดสุดๆเลย ก็ตัวที่สำคัญคือมันได้มาขนาดนี้แล้วอ่ะ ก็เลยต้องเลือกนะ นี่แหละ กูอยู่เซิร์ฟนี้แหละ ไม่ไปไหนละ ยึดยึด แต่ก็โอ้โหเซิร์ฟนี้คนก็รวยอยู่นะ เซิร์ฟนี้คนรวยอยู่นะ เอาล่ะครับผม วันนี้ก็มาแค่นี้ครับ เดี๋ยว รอดูคลิปหน้าแล้วกัน คลิปหน้าว่าจะตีบอส ว่าจะตีบอสกัน เอาละครับผมแค่นี้ครับ หาคนเข้าสำนักครับ แค่นั้นเอง บ๊ายบายครับ